ยาโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีอัปเดตอะไรมาบ้างนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หมุนอีกแล้ว โอ้ยทำไมเครื่องนี้หมุนจังเปลี่ยนเน็ตกัน น่าจะรอดละมั้ง น่าจะไม่หมุนละ ไม่หมุนก็เฮียละ <laughs> ก็ยังหมุนเหมือนเดิม บ้านเสียงทายนี่กิจกรรมรอบที่แล้วปะเราดูไปแล้วอย่างวะ ดูไปแล้วเหรอเนาะ หมุนพี่ฟรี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 เกลือ เทศกาลดนตรีจุดโคมไฟ นี่จุดยัง ไม่มีให้จุดครับ เอาไอ้นั่นหายไปแล้วอะ ออนไลน์ มาใหม่ก็คือไฟได้ถิ่นเหมือนเดิมปะยังถิ่นยังเหมือนเดิมนะคะ แลกวัสดุก็ยังเหมือนเดิม บิงโกมาใหม่ ดูของรางวัลก่อน ลูกโป่งหนูน้อย แล้วก็มีของรางวัลยิบย่อยก็น่าจะเป็นรองเท้า ไม่ใช่รองเท้านี่มันกางเกงฮัลโหล แล้วก็ชุด แล้วก็ทรงผมแล้วก็รองเท้า โอเค ตามนี่ แล้วก็มีกล่องแพนโดร่ามาอีกแล้ว ดูของก่อน ว้าว ว้าว ชุดมหัศจรรย์อย่างสวยอะครับ อุ้ยสวยอะ อย่างสวยเลยอะ อยากได้ กับผมอยากได้ ชุดมหัศจรรย์เวทของแห่งความมืดจับเคสดูดิ ได้รับเหรียญดาว 90 ชิ้น โหมดทิกระดับสูง โอ้โห จะได้เหรอ แล้วก็โหมด bubble ลองไปทำไหม bubble กับ trick ใช่ไหม โอเค mark ไว้ก่อน แล้วก็มีของอันนี้ กล่อง โอเค มีไข่ด้วย โอเค กล่องเพนโดล่าไปแล้ว แล้วก็อะไรเนี่ย สงครามอมยิ้มมาอีกแล้วเหรอ อันนี้ทำไม่ได้สักทีหรอก เพราะว่ามันต้องใช้ เขาเรียกอะไรวะ คือมันต้องไปเต้นในไอ้ อวยพรขับของแต่ละวัน แต่ต้องได้กล่องที่6นะ คืออะไรเนี่ย อุ๊ย น่ารัก ตะปุตะปีมากแม่ คืออะไรเนี่ย ดูนะ โอ้โห น้องกระพริบตาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ อันนี้ก็มา มีมาให้แลกอีกแล้ว หูฟังปีกผีเสื้อนะฮะ คูปองเราเยอะ กลัวอะไรอะครับ นี่แน่ กับผมคูปองเยอะครับ นี่ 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 เผาไปเผามาคูปองหมดนี่ฮาแตก ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ มันอมยิ้มนี่ เอ้า คือต้องเอาอะไรไปแลกกับอมยิ้มวะ จะต้องหาอมยิ้มจากไหนอะ มันสุ่มเหรอ เป็นเครียด ก็ต้องหาอมยิ้มอยู่ดีปะ ใช่ ถ้าอยากได้ก็ต้องหาอมยิ้มอยู่ดีนะคะ ซึ่งอมยิ้มอยู่จากไหนฮัลโหล สะสม6ชิ้นเพื่อหลอมเป็นอมยิ้ม อันนี้ก็อมยิ้มปะ 6ชิ้น เขาว่างั้น นี่ไง ได้แล้ว หมดค่าเสียหายไปเท่าไหร่วะ กี่รอบวะเนี่ย 1,200 1,200 1,200 4,000 ประมาณ5ป่ะ 5หรือ6วะ 6กว่าป่ะ ว่ามันได้6ชิ้นเนี่ยว่ะ ก็แลกได้นะ คือถ้าจะแลกก็ แนะนำให้ทุกคนดอง เขาเรียกอะไรวะ ดองไอ้ คูปองเยอะๆ ของพี่รู้สึกว่าคูปองพี่หมื่นกว่านะ ดูก่อน 12,000 13,000 เหลือ 6,000 โอ้ my god จากคูปองหมื่นกว่าเหลือ 6,000 <laughs> คุ้มไหมเนี่ย กูทำเอาอะไรเนี่ย ทำเอาอะไรเนี่ย ผมยิ้มต่อ เอาอะไรดีอะ ใจนึงก็อยากได้อันนี้นะ ทูตอธิษฐานเนี่ย แต่ใจนึงก็อยากได้แบบไอ้นี่ไปเลย คุ้มไหมเนี่ย เหมือนเราเอาตัง โอ้โห ก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่อะนะ เป็นเครียด เดี๋ยวนะ ลูกอม งั้นอันนี้ก็ต้องคุ้มกว่าปะ มันใช้แค่อันหนึ่งเองอะ หรือเปล่าวะ ใช่ เอาอันนี้แหละ <laughs> 99 นี่ แล้วยังมีอันนี้อีกอันหนึ่ง อ้าว ดีแด ชัดเจน
กล่องแตกหนาบอก
ชัดเจน ชัดเจน
ตอบให้สวยตอบให้ถูก
เติมรายวันยังคงเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน โอ๊ย เปลี่ยนปะเนี่ย ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย ปีศาจกระดูกน้อย อุ้ย เหมือนแมงกะพรุนมากกว่า มันเหมือนปีศาจเลยฮัลโหล อันนี้ก็เปลี่ยนหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ เขายังเล่นเกมกันอยู่เลยฝั่งนั้น ก็ได้อยู่นะ โบนัสน้ำพุนะคะ น้ำพุมันเป็นน้ำพุฟ้าหรือเปล่าเนี่ย งานเลี้ยงใหญ่ งานเลี้ยงใหญ่ น้ำพุมาใหม่จ้ะ อู้ชุดกระต่ายอยู่นี่ โอ้โห100กว่า150ถึงจะได้ชุดกระต่ายฮัลโหล เป็นไปได้จะได้150เลยนะ ไม่น่ารอดแล้วอะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้อยู่ในไหนนะ ไปดูน้ำพุก่อนเอ้ยไม่ใช่ดูไอ้นี่ก่อน Love Pass มาใหม่นะฮะ Love Pass มาใหม่แล้วจ้า นี่อันนี้สำหรับคนเปิดเติมเปิดนะคะ น่ารักเด้อ ชุดก็ตามนี้เลยจะได้เพชรคืนด้วย รองเท้านะคะ สวนดอกไม้สีเขียว แล้วก็ทรงผม มันคุ้นๆนะ แล้วก็ มีแหวนด้วย แหวนสวยนะเอฟเฟกต์เมื่อกี้ใครดูทัน แล้วก็มีชุดนี่ไงล่ะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีกระต่ายน้อยหมอบตรงดาวนะคะกระต่ายน้อยดาวอะไรสักอย่าง นี่เป็นพัดแตงโมสำหรับสายไม่เติมนะคะ เลเวล5ถึงจะได้ แล้วก็มีรองเท้า แล้วก็มี ทรงผม อ๋อชุดนี้ ทรงผมแล้วก็ไอ้นี้กระโปรงนะคะ เด็กๆฉัน หยอกกันอีกแล้ว ชุดนี้แล้วก็เป็น กระต่ายนักบรรเลงฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเป็นไงล่ะดูหน้านอน ดูหน้านอนซะก่อน น่ารักอยู่เด้อ ภารกิจมาตามนี้จ้ะให้ของขวัญ20 ครั้ง เสร็จสิ้นไอดอล6 ครั้งก็ไม่ได้ยากเด้อท้าดวลบอลสีนะคะแล้วก็จับพูดอีก50 ตัวนะ ในแต่ละอาทิตย์รวมๆแล้วก็4 อาทิตย์พอดี ตามนี้ ใครที่จะซื้อก็ตรงนี้เลยนะฮะตามนี้รายละเอียด เอาจิ้มไม่ออกอีกบัดนี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้มไม่เคยออก โอเคแล้วก็มาดูน้ำพุกันเยยว่า จะอลังปังเวอร์แค่ไหนนะฮะ สุ่มน้ำพุเล่นไหมเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก่อน จะสุ่มละ เพราะมันดองไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะจริงๆนะ มันดองไม่ค่อยได้น้ำพุน่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามันอยู่น้ำพุไหนน้ำพุฟ้าจริงๆด้วยจะเอาเหรียญที่ไหนมาล่ะครับ นี่ไง มันไม่มีที่ให้ฟาร์มอ่ะกลิ้งกลิ้งเอากลิ้งเอากลิ้งไปกลิ้งมา คือน้องจะกลิ้งไม่หยุดอย่างนี้เลยเหรอ ชุดนะฮะ เอาอันนี้ออกก่อน โอ้ ไฮโซมากแม่ โอ้มีเชิงเทียนข้างหลังด้วย แล้วก็มีอันนี้โอ้ยชุดอย่างสวยฮัลโหล โอ้ยสวยมากแม่สวยเกิน จะไปเอาเพชรฟ้ามาจากไหนเนี่ยจะเอาเหรียญฟ้ามาจากไหน ฉันชอบเชิงเทียนว่ะเชิงเทียนสวย อย่างสวยเลยอ่ะมันไม่มีที่ฟาร์มอ่ะ เหรียญฟ้าน่ะ เป็นเครียดเด้อ เป็นเครียดอยู่แหละ เนี่ยชุดก็อย่างสวยเลยอ่ะ ดูความสวยโอ้ ทำไมไม่เอามาเป็น lucky วะ ก่อนหน้านี้มันอยู่ใน lucky นะนี่น่ะ <sighs> ถอนหายใจอีกวันละหลายร้อยรอบ พอพอพอ มาเรามาสุ่มอันนี้เล่นดีกว่า แล้วว่าแต่อันนี้มันคืออะไรวะ อ๋ออันนี้ ได้อยู่เอานี้แหละ ไดนามิกก็ยังไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรเอานี้ก่อนแล้วกัน ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  เอ้าได้มาแล้วหนึ่ง <laughs> ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ตึ๊ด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  ไม่พอจ้ะเหรียญไม่พอแล้วจ้ะ ถ้าซื้อเหรียญนี่ ใช้10 อันใช้คูปอง มันถูกกว่านั้นอีกไหมเนี่ย เพื่ออะไรฉัน โอ้ หมดแล้วคูปองหมดแล้ว ถ้านะ มึงมาอีกแล้ว เป็นเครียดไม่ใช่ไปดูกระเป๋า รู้สึกได้ของตกแต่งมาใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ ไปไหนละ ไหนวะ นี่ คือน้องจะมาอะไรเยอะแยะฮัลโหล ย่อยทิ้งแม่ง แล้วก็อะไรอีกนะไอเทมกล่อง ไข่มาลิงกิ้งกองมาลองกองแกงพัวเกลือ มีเวลพัว30น้ำจ้าจะใหญ่เกลือมากแม่ พอละ จบกันชีวิต แล้วก็มีเพลงใหม่มา3เพลงเช่นเดิมนะคะ เพลงของซิต้าด้วยก็มา โอเค ส่วนงานแต่งเดี๋ยวสักพักแหละ อ๋อลูกเพื่อนมาแต่ไม่มีของขวัญให้เพื่อน ไปหานะลูกนะ เอาไปเดินทางต่อลูก ขนาดลูกชายคนเดียวยังไม่มีใครเลี้ยงเลยครับ เป็นเครียด ภารกิจ Active โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวข้างหน้ามาดูกันว่าเขาจะอัปเดตอะไรมานะคะ ส่วนช่วงนี้ก็พัก stream ยาวๆไปเลยนะคะ พักยาววนไปเลยนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณทุกที่ติดตามและรับชมครับ บ๊ายบาย